เปิดแล้วเปิดแล้ว ใช้งานคุ้มค่าเลยเว้ย
4 3 2 1
สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยถึง ตุ๊กตาญี่ปุ่นสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับแต่วิญญาณเป็นคนไทยนะครับ ของสำนักอาจารย์คมไตรเวชคมจรของวังเวชแห่งเมืองสุพรรณครับ อาจารย์ครับไอ้ที่เราเห็นเนี่ยแปลกหูแปลกตาเนี่ยเป็นเครื่องรางหรือเป็นพยนต์ประเภทไหนครับ
คือจริงๆมันเป็นตุ๊กตาที่ระลึกนะเป็นของสะสม
ครับ
นะ ไม่ใช่ว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์หรือว่า เป็นวัตถุมงคลอะไรหรอก
ครับ
เพราะช่วงนี้นะ กระแสค่านิยมของลูกค้าต่างชาติ เขาจะนิยมอะไรตามกระแส
ครับ
เขาไม่ได้สนใจว่าอะไรเป็นอะไรอ่ะนะ ก็ <coughs> บางทีนะ <coughs> เห็นเราถ่ายรูปหรือว่าโพสต์อะไรไปเนี่ย บางท่านหรือว่าบางกลุ่มก็เข้าใจผิดคิดว่าเราไปเอาตุ๊กตาอะไรมาปลุกเสกทำวัตถุมงคลขายประเภทแบบหลอกลวงเขาอะไรเขา ก็ขอชี้แจงนะ
อธิบายดีกว่าครับไม่ชี้แจงครับ
ชี้แจงและอธิบายผ่านโซเชียลนี้ไปว่า สิ่งที่เราทำขึ้นมา <coughs> แล้วก็ที่เห็นอยู่เนี่ยที่เป็นรูปตุ๊กตาหมีนะตุ๊กตาหมีที่เป็นรูปแบบต่างๆจริงๆมันคือของสะสมนะของสะสมหรือว่าของที่ระลึก ซึ่ง <coughs> มันก็กำเนิดขึ้นหลายปีแล้วแหละนะตั้งแต่ปี 2001 แล้วนะ
ครับ
คริสต์ศักราชนะคริสต์ศักราช 2001 ได้มีการออกแบบตุ๊กตานะ ที่เห็นกันอยู่นี่เนี่ยเรียกกันว่าแบบริกนะเรียกกันว่า
แบ ริก
แบบริกนะ
แบบริก
<coughs> จริงๆแล้วเขาทำแจกเป็นของที่ระลึกในงานงานหนึ่งที่ประเทศญี่ปุ่น
ครับ
นะเป็นแค่ของที่ระลึกเท่านั้นแหละ ทีนี้มันเกิดความนิยมขึ้นมา เกิดกระแสนิยมขึ้นมา เมื่อมีความนิยมเขาก็เลยผลิตขึ้นมาขายกันอยู่เรื่อยๆ ก็เป็นตุ๊กตาหมีธรรมดาธรรมดาแต่ว่าก็มีการ ตกแต่งหรือว่าระบายสีหลากหลายนะหลากหลาย แล้วก็นิยมติดต่อกันมายาวนานนะตั้งแต่ปี 2001 ถึงปัจจุบันนะคิดดูกี่ปีแล้วล่ะนะ20 ปีแล้วนะ ไม่ต่ำกว่า20 ปีมาแล้วนะ
20 ปี
แล้ว ไม่ต่ำกว่า20 ปีแล้วล่ะ
ครับผม
ทีนี้ก็ เด็กๆที่สำนักนี้ไปเห็นเข้าก็เลยซื้อมานะ ซื้อมาแล้วก็แนะนำให้กับ ลูกค้าต่างประเทศ อันนี้เราไม่ได้ขายคนไทยนะแต่ถ้าคนไทยจะชอบก็ไม่เป็นไรแบ่งปันให้
ผมว่าอาจจะชอบกว่านะ
เท่าที่เห็นนี่คือโดยส่วนมากต่างประเทศทั้งหมดเลยนะ
ครับ
แล้วทีนี้ต่างประเทศเนี่ยโดยส่วนมากเขาชอบอักขระเลขยันต์ นะ
เขาชอบอักขระเลขยันต์
ชอบอักขระเลขยันต์แบบไทยๆของเรา
ครับ
นะเขาก็เลยขอร้องว่าไอ้ตุ๊กตาหมีที่ระลึกเนี่ยที่เขาจะเก็บไปสะสมเนี่ยขอให้ทางสำนักเราเนี่ยเขียนอักขระเลขยันต์หรือว่าลงอักขระเลขยันต์ให้หน่อยได้ไหม
ครับ
เราก็บอกว่าได้นะ เราต้องตามใจลูกค้า
ครับ
นะ เราต้องตามใจลูกค้าเมื่อลูกค้าอยากได้แบบไหนเราก็ทำให้แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรเลยนะไม่ใช่ว่าเราจะมาหลอกลวงว่ามันเป็นเครื่องรางของขลังอะไรไม่ใช่
ครับ
เราขายในแนวของที่ระลึกเช่นกันของสะสมหรือของที่ระลึก
ครับ
นะ แล้วทีนี้ตอนนี้กระแสนิยมนะมันต้านไม่อยู่หรอก
ครับ
นะมันต้านไม่อยู่ มันก็เหมือนย้อนไปเมื่อปี 2556 เห็นไหมล่ะตุ๊กตาลูกเทพ
ครับ
นะทุกวันนี้ของเราก็ยังมีอยู่นะ
ของเขายังนิยมไม่เสื่อมคลาย
เขาก็ยังนิยมกันอยู่อ่ะนะเขายังนิยมกันอยู่จริงๆปัจจุบันเขาก็ไม่ได้สนใจว่ามันจะเป็นตุ๊กตาลูกเทพลูกเทพอะไรนะ
ครับ ครับ
คือเขาเห็นตุ๊กตามันสวยงามเขาอยากได้
ครับ
เขาก็เลยสั่งเข้ามาแต่ละแบบละอย่างเนี่ยคือเขาสั่งมาเราก็หาให้
ครับ
แล้วทีนี้มันก็มาแนวเดียวกันนั่นแหละ
ครับ
ขอให้ลงอักขระเลขยันต์ให้หน่อยได้ไหม
ครับ
เราก็ทำให้ใครอยากได้แบบไหน
ครับ
นะบางท่านบางคนเขาก็ให้ลงยันแค่ตัวสองตัวเล็กๆน้อยๆหรือว่าบางท่านบางคนนี่ชอบให้ลงเต็มตัวเลยก็มีนะอันนั้นมันก็แล้วแต่มันเป็นค่านิยมของต่างชาติเขานะกระแสนิยมนะแต่ส่วนเรื่องวัตถุมงคลต่างๆนั้นเราก็ยังสร้างเหมือนเดิมเสกเหมือนเดิม
ครับ ครับ ครับ
นะเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังของสำนักอสมบารมีพ่อแก่ทั้ง3สาขา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสาขาบ้านมงคลเศรษฐีก็ดีสาขาเรือนไทยก็ดีหรือว่าสาขาที่อู่ทองนี่ก็ดี วัตถุมงคลมาตรฐานตามหลักศาสตร์วิชาโบราณเราก็ยังสร้างยังทำอยู่ตลอด ส่วน สิ่งที่เห็นเนี่ยมันเป็นตุ๊กตาแบบต่างๆนี้มันเป็นกระแสนิยมของต่างชาติเมื่อเขาต้องการเราก็จัดหาให้แค่นั้นเองนะและโดยเฉพาะต่างชาติในค่านิยมเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละ
ครับ
เดี๋ยวก็แบบโน้นเดี๋ยวก็แบบนี้เดี๋ยวก็แบบนั้น
ครับ
เมื่อเขาอยากได้นะเขาติดต่อเข้ามาว่าอยากได้แบบโน้นแบบนี้แบบนี้แบบนั้นเราก็เสาะหาให้เขา
ครับ
นะ เหตุเพราะว่าการสร้างหรือการจำหน่ายวัตถุมงคลเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้หรอกว่ามันก็คือการค้าชนิดหนึ่ง
ครับ
หรือว่ามันก็เป็นธุรกิจอย่างหนึ่งเช่นกันนะ ฉะนั้นเมื่อเราทำการค้าเราก็ต้องตามใจลูกค้า
ครับ
นะเราก็ต้องเอาใจลูกค้าลูกค้าอยากได้แบบไหนเราก็ต้องทำแบบนั้นให้เขา ก็เหมือนเราขายอาหารนะ เขามาสั่งข้าวผัด แต่เราเอาข้าวต้มให้เขาแทนเขาจะเอาหรือไม่เขาก็ไม่เอานะ มองทุกอย่างให้กว้างแล้วเราจะเข้าใจนะเรื่องของ การเชิงธุรกิจหรือว่าการค้าต่างๆนะใครชอบแบบไหนเรามีรองรับหมดแหละ
ครับ
คุณจะชอบแบบวัตถุ มงคลแบบโบราณเราก็มีเพราะเราสร้างเราทำไว้ จะเป็นตะกรุดเป็นผ้ายันเป็นผ้าประเจียดเป็นอะไรก็ตามหรือแม้จะชอบเนื้อผงเนื้อโลหะเนื้ออะไรมีทุกรูปแบบ
ครับ
หรือว่า <coughs> ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศใดก็ตามเขานิยมแบบไหนเขาต้องการอะไรอย่างไรเราก็จัดหาให้จัดสรรให้
ครับ
นะอย่างที่ได้เห็นกันนี่แหละเรียงรายกันอยู่เนี่ยนะแม้กระทั่งตุ๊กตาหมีนี่ก็ดูสิเห็นไหมหลากหลายแบบ
ครับ
หลากหลายอย่างหลากหลายลวดลายนะแม้กระทั่งอักขระเลขยันต์ต่างๆก็ลงไว้หลากหลายแบบ
ครับ
แล้วแต่ใครชอบแบบไหนเขาชอบยันแบบไหนเขาก็จะส่งลายยันมาให้เราดูเขาอยากได้ยันแบบนี้
ครับ อาจารย์ จากที่ดูเนี่ยเขาชอบเป็นยันเมตตามหาคนหรือค้าขายหรือครอบจักรวาล
คือจริงๆแล้วก็คือครอบจักรวาลนั่นแหละ
อาจารย์เอาตัวใหญ่มาอธิบายหน่อย
นะ
อ่ะ
โอ้โหถ้าตัวนี้โอ้โหไม่รู้จะอธิบายยังไงเลย
เอาก่อนอาจารย์ครับตัวใหญ่เลย
<laughs> นะ อันดับแรกเลยก็เห็นไหมเนี่ย
กระหม่อม พุง
พุงเนี่ยชัดเจนเลยเนี่ยพระราหูอมจันทร์เห็นไหมล่ะชัดเจนเลยนะ
ครับ พระราหูหู ครับผม
ราหูอมจันทร์ในอานุภาพของมหายันมันก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างเราก็รู้ๆกันอยู่นะ
ครับ ครับ
เรื่องของยันราหูอมจันทร์นี่คุ้มดวงเสริมดวงกันภัยอันตรายกันคุณไสยนานาแล้วก็ยังมียันลือชาอยู่ที่นี่ชื่อเสียงกิตติคุณต่างๆนะ
ครับผม
แล้วก็ยังมีอะไรอีกเนี่ยเวสสะภุสะนะกันผีกันพายกันอะไรหัวใจท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ยังมีคาถา
ใบหูเนี่ยอาจารย์ใส่อะไร
อันนี้ <coughs>
พุทธซ้อนไหม
หน้าปฐมกัป
ณปฐมกัป
ปฐมกัปอันนี้ยันครูหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะ
ครับ
เนี่ยยันครูเต็มสูตรของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่า
ไอ้ตรงกระหม่อมเป็นยาอะไรครับอาจารย์
กระหม่อมตรงนี้ใช่ไหม
ไม่นั่นอันนั้นหน้าผากหน้าผาก
เนี่ยเหรอ
อ่า
อันนี้มงกุฎพุทธเจ้า
มงกุฎพระพุทธเจ้า
มงกุฎพุทธเจ้าบ้างพระเจ้า16พระองค์บ้างสุกิตติมาบ้างนะ
ครับผม
พรหมสี่หน้าบ้างอยู่ในนี้ทั้งหมดนะ
ครับ
แล้วก็ขานี่ก็ยังมียัน5แถว มียันรูปเสืออะไรต่ออะไรทุกอย่างรวมอยู่ในนี้ทั้งหมด
ครับ
นะเอามาโชว์ตรงนี้ดีกว่าเห็นชัดเจนดี
<laughs> ครับผม
นี่
ตรงกระหม่อมนี่เหมือนยันที่เสกใส่ที่คนนิยมสักกัน
เนี่ยมงกุฎพุทธเจ้าอยู่ข้างบนเนี่ย
มงกุฎพระพุทธเจ้าอ่า
แล้วก็พระคาถาแต่ละบทละบทละบทเนี่ยนะหลายชั้นหลายเชิงนะ
ครับผม ครับผม
นี่เห็นไหมยัน5แถวก็มีอะไรก็มี
อาจารย์หันให้หมดเลยครับ
แล้วด้านหลังนี่เห็นไหมพระเจ้าห้าพระองค์อะไรจะคือครบสูตรอยู่ในนี้
ครับ
ทุกมหายันอยู่ในนี้
ครับ
นะ แล้วเรื่องอักขระเลขยันต์เนี่ยไม่ว่าคุณจะเขียนใส่อะไรมันก็มีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์นะจะเขียนใส่ผ้าใส่แผ่นตะกั่วแผ่นโลหะทองเหลืองทองแดงหรือแม้กระทั่งกระดาษมันก็มีความศักดิ์สิทธิ์มันศักดิ์สิทธิ์ที่ยันไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ที่หมี
ครับ ครับ
นะไอตัวตุ๊กตาหมีเนี่ยมันเป็นแค่รูปลักษณ์
อาจารย์เปรียบเทียบกับพยนต์หรือกุมารทองได้ไหม
ได้หมด
อันนี้เปรียบเทียบคุณสมบัติคล้ายเคียงกัน
นะ เราจะทำเป็นกุมารก็ได้ถ้าเราจะทำเป็นกุมารเราก็เรียกจิตกุมาร
ครับผม ครับ
แต่ถ้าเราจะทำเป็นพยนต์เราก็ปลุกเสกวิชาพยนต์มันทำได้ทั้งนั้นแหละ
ครับ ครับ
นะเพราะรูปลักษณ์ต่างๆเนี่ยรูปลักษณ์มันก็แค่รูปลักษณ์เท่านั้น
ครับ
นะจริงๆแล้วก็คืออานุภาพถ้าเราจะทำให้มันศักดิ์สิทธิ์เราก็ทำได้
ครับ
แต่จริงๆแล้วก็คือ มันเป็นเชิงของสะสม
ครับ
นะมันเป็นของสะสม ไอ้คนนี้ก็มีไหม
อ่า
กระต่าย
กระต่าย
ตุ๊กตากระต่าย
แต่เขาอยากให้เราลงยันให้
ใช่เขาอยากให้เราลงยันให้เอาอยากได้อะไรเราก็จัดให้
ครับ ครับ
เราก็คิดค่าเขียนยันเพิ่มเข้าไปนะเพราะว่ายันเนี่ยเราจะมานั่งเขียนเองมันก็ไม่ไหว
ครับ ครับ
เราก็ต้องให้ลูกศิษย์ลูกหาที่เราฝึกไว้ช่วยกันเขียน
อาจารย์ครับแต่ละตัวนี้ไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันหรอก
เสน่ห์ของแต่ละตัวนะครับ
ไม่เหมือนกัน
ครับ
นะ แต่ตอนเนี้ยชุดเนี้ยกำลังนิยมมากนะ
อ่า
คือขนาดความสูง28 ซม.หรือ28 เซน
อันนี้กำลังนิยมมาก
นะ นิยมมากเลย โอ้โหซื้อ
อาจารย์คนไทยสั่งไหม
คนไทยก็มีนะ
คนไทยก็มี
คนไทยก็มีแต่น้อยเพราะว่าเขายังไม่ค่อยรู้
ครับ ครับ
นะถ้า YouTube ออกไปแล้วไม่แน่นะ
ครับ
นี่เฉพาะยอดต่างชาติอย่างเดียวเราก็ไม่มีของจะให้เขาแล้ว
ครับ
เพราะว่าของนี่มันผลิตจากต่างประเทศไง
ครับ
ไม่ใช่ว่าผลิตในไทย
ครับ
ฉะนั้นของกว่าจะมาแต่ละล็อตละล็อตเนี่ยเราก็ต้องไปกว้านซื้อเอาไว้นะ
ครับ
ก็จริงๆเราก็ได้กำไรนิดหน่อยเท่านั้นแหละ
ครับ
นะเพราะว่าต้นทุนมาสูง
ครับ
กำไรที่เราได้เนี่ยแค่นิดหน่อยคิดว่า แค่ค่าเขียนก็แล้วกัน
ครับผม
เราได้ค่าเขียนยันนี่แหละนะเป็นค่าเขียนยันที่
ครับ
เราต้องให้ลูกศิษย์ลูกหาที่เขียนเป็นและเป็นจริง
ครับ
นะเป็นผู้เขียนช่วยเรานะ
ครับ
หลายคนช่วยกันเขียนเนี่ย แล้วทีนี้เราจะให้เขาเขียนฟรีได้ยังไงอะทุกคนก็ต้องกินต้องใช้
ครับ
ฉะนั้นมันก็ต้องมีค่าตอบแทนค่าเหนื่อยเขา
ครับ
นะอันนี้แหละก็คือ <coughs> บรรดาตุ๊กตาหรือว่าของที่ระลึกทั้งหลายนะ
ครับ
ที่เราได้จัด <coughs> ไว้รองรับ กระแสค่านิยมหรือว่าความต้องการนะของบรรดา <coughs> ชาวต่างชาติที่เป็นลูกค้ากันมายาวนาน
อาจารย์อย่างนี้ผิดเพี้ยนไหมไม่เพี้ยนหรือสามารถตัวยันเนี่ยสามารถลงอันอื่นได้ทุกอย่าง
ถ้าเราจะคิดว่าผิดก็ผิดนะแต่ถ้าเราคิดว่าไม่ผิดก็คือไม่ผิดเพราะ
ครับ
มันก็พัฒนามาตลอดไหมเนาะ
ครับ
สมัยโบราณมีอะไรบ้างเครื่องราง เอาย้อนดูซิเอาแล้วปัจจุบันเนี่ยลองดูซิแต่ละสำนักแต่ละครูอาจารย์แต่ละวัดที่สร้างออกมา
เออ ครับ
ถ้าเพี้ยนกันเหมือนกันนั่นแหละมันก็เพี้ยนมาตลอด
ครับ
ถือว่ามันเป็นการพัฒนาก็แล้วกันนะมันคือการพัฒนามาเรื่อยๆ
แต่ก่อนเจิมเรือ แต่ก่อนเจิมเรือเดี๋ยวนี้ต้องเจิมรถ
ใช่ สมัยก่อนนะรถไม่มี
ครับ
ก็คือการเจิมเรือทุกสิ่งทุกอย่างคือเรือ
ครับ เจิมเรือเจิมใบพาย
พอมีรถขึ้นมาจากเรือก็มาเจิมรถ
ไม่สงสัยตอนที่เจิมรถใหม่ๆนี้คนก็แปลกใจเหมือนกันนะเขามีแต่เจิมเรือ
ใช่ ใช่มัน ถ้าจะว่าเพี้ยนมันก็เพี้ยนกันมาตั้งไป100 ปีแล้วแหละนะแต่จริงๆมันไม่ใช่การเพี้ยนหรอกนะ
ครับ ครับ
เพราะว่าครูบาอาจารย์ก็บอกแล้วว่าสรรพวิชาและสรรพศาสตร์ต่างๆนั้น
ครับ
แล้วแต่ผู้ใดมีสติปัญญานะจะนำไปใช้ทางไหน
ครับ ครับ
นะอยู่ที่สติปัญญาของแต่ละคน
อาจารย์นี่ของสะสมที่มีพุทธคุณมีคุณด้วยมียันด้วย
ใช่
เขามาเพิ่ม
ก็คือเราเชื่อถือในอานุภาพของอักขระเลขยันต์และก็พระคาถาต่างๆนะ
ครับ
ส่วนไอ้ตุ๊กตาหมีเนี่ยมันก็เป็นแค่ตุ๊กตาจะว่าตุ๊กตาเด็กเล่นก็ได้
ครับ
นะ ตุ๊กตาเด็กเล่นก็ได้จริงๆแล้วเอาเท่าพยนต์ล่ะ
อ่า กุมารทองหลวงพ่อเต๋ก็เป็นตุ๊กตา
ทำ มันก็เหมือนมันก็คือตุ๊กตานั่นแหละ
ครับ
และโดยเฉพาะถ้าหลวงพ่อเต๋เนี่ยไม่ใช่กุมารทอง วิชาตุ๊กตาทอง
เขาบอกเลยเป็นตุ๊กตาเลย
เป็นตุ๊กตานะศาสตร์วิชาเดิมคือวิชาตุ๊กตาทองแต่ว่าพวกเรามาเรียกกันว่ากุมารทองเอง
ครับ ครับ ครับ
นะ
หลวงพ่อเต๋ไม่ได้เสกกุมารทองเสกตุ๊กตา
ไม่ได้เสกท่านเสกตุ๊กตา
อย่างนี้ก็เป็นตุ๊กตา
นะ มันก็คือตุ๊กตา
ก็ตามแบบหลวงพ่อเต๋แน่ดิ
<laughs> แบบเดียวกันนะมันก็แบบเดียวกันนั่นแหละนะแต่ทีนี้มันอยู่ที่มุมมองของแต่ละท่านแต่ละคน
ครับ ครับ
นะก็แล้วแต่นะ
ครับ
ใครเขาจะตำหนิบ้างอะไรบ้างอันนี้เราไม่ว่าหรอกและไม่มีการโต้ตอบด้วย
ครับ
นะแล้วแต่ใครจะคิดอย่างไรเราบังคับไม่ได้
ครับ
นะแต่ว่าสิ่งที่เราทำขึ้นมาเราก็ไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนแค่นั้นเองนะเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วก็ไม่ได้ที่ออกคลิปเนี่ยนะไม่ใช่ว่าจะสื่อโฆษณาให้คนไทยเข้ามาเช่าบูชาของเรา
ครับ
ไม่ใช่นะเพราะว่าแค่ต่างชาติเราก็
อันนี้เป็นส่งออกหมด
บอกตามตรง ส่งออกหมดส่งออกหมด
คนไทยหัวหมอมากกว่าเดี๋ยวอาจารย์เอาของเขามาเสกปุ๊บเป็นอีกราคาหนึ่งเลย
ถ้าจะให้ว่าไปนะก็ถือว่า มีหลายๆคนนะ
ครับ
บอกว่า สำนักของเรานี่ไม่ธรรมดา
อ่า
บอกธรรมดาเนี่ยทั่วโลกนะ
อ่า
<coughs> ตกเป็นเบี้ยล่างของจีน
ครับ
นะตกเป็นเบี้ยล่างของจีน
อ่า
ต้องซื้อสินค้าจีนใช้
ครับ
นะ <coughs> เราก็ซื้อสินค้าจีนเหมือนกัน
ครับ
นะ หลายๆอย่างเราซื้อจากจีน แล้วเราก็นำมาลงอักขระเลขยันต์ทำการปลุกเสกแล้วก็ขายคืนจีน
คือคนไทยเหนือกว่าจีน
<laughs> ใช่
<laughs> คือเอาของเขามาต่อเติมนิดหน่อย
เอามาทำให้เป็นมูลค่าเพิ่ม
ครับ
แล้วก็ย้อนกลับไปขายให้เขาใหม่
ครับ
นะเอา กางเกงยีนแพงๆล่ะเป็นยังไงอะ
ครับครับ
ทำที่ไหน
ครับ
ของแบรนด์เนมทั้งหลายทำที่ไหน
ทำที่ไทยทำที่ไทยเวียดนาม
ใช่
แล้วก็ส่งไปนู่น
แล้วส่งไปยุโรปอเมริกาใช่ไหมแล้วเขาก็
ครับ คนไทยดีใจ
ย้อนกลับมาขายแพงหูฉี่ให้เราเห็นไหม
ครับ
ทีนี้เราก็ต้องเอาบ้างสิ
ครับ
เราก็ซื้อในราคาที่เป็นราคาทุนที่เขามาขายแต่เรามาทำมูลค่าเพิ่มขายคืนให้เขาอีก
ครับ
นะเหมือนประเทศสิงคโปร์ประเทศสิงคโปร์คือเกาะเล็กๆเกาะหนึ่งไม่มีน้ำจืด
ครับ
ใช่ไหมเขาไม่มีน้ำจืดจะดื่มจะกินจะใช้นะ
ครับ
เขาขุดสระใหญ่ไว้เลยในประเทศเขา
ครับ ครับ
เลี้ยงประชากรได้ทั้งประเทศ
ครับ
เขาต้องซื้อน้ำจืดจากมาเลเซียต่อท่อจากมาเลเซียเข้ามาเอามาเก็บไว้ที่สระใหญ่ที่ประเทศเขา
ครับ
จากนั้นมาเขาเอาน้ำขึ้นมานะ เอามากลั่นเอามากรองผลิตอย่างดีแล้วขายคืนให้มาเลเซีย มาเลเซียต้องซื้อน้ำแพงกินเอาสิ
ครับผม
เป็นแบบเดียวกัน
อาจารย์พวกนี้เขาไปตั้งร้านของถ้าคนไทยไปตั้งพูดถึงคนไทยไปใช้เนี่ยมันก็ครอบคลุมเลย
เป็นแบบเดียวกัน ถ้าคนไทยเอาไปใช้ก็มักจะเชื่อถือกันเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเพราะคนไทยเราไหว้ทุกอย่างไง
ครับ ครับ
ไหว้ตั้งแต่กองขี้หมาถึงพระประธานนะคนไทยอะนะ
ครับครับผม
แต่ต่างชาติคือเขาประดับตั้งประดับฮวงจุ้ย
ครับ
โดยส่วนมากนะ
อันนี้เขาไปตั้งประดับฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ยก็เหมือนคนจีนนะคนจีนเนี่ยนะเขาจะมี เกี่ยวกับ วัตถุมงคลนะเขาเชื่อถือว่าเป็นวัตถุอันเป็นมงคลของเหล่านั้นไม่ได้ปลุกไม่ได้เสก
ครับ ครับ
อย่างเช่นว่ารูปปั้นของฮกลกซิ่ว
อ่า
หรือว่าโป๊ยเซียนหรือแปดเซียนเนี่ยนะ
ไม่ได้ปลุกเสกเลยพอแกะเสร็จปั้นเสร็จใช้ได้เลย
ไม่ เขาผลิตจากโรงงานมาแล้วเขาก็มาขายในร้านเลย
ครับ
เขาซื้อไปเขาก็ไปจัดตั้งในตำแหน่งมงคลของบ้าน
ไม่ได้ผ่านการปลุกเสกพิธีกรรมใดๆเลยใช้ได้เลย
ไม่มี แล้ว แล้วเขาไม่บูชาด้วยนะ
ครับ
เอาอย่างไทยเราเนี่ยฮกลกซิ่วเราก็มาตั้งบูชา
ครับ
โป๊ยเซียนเราก็มาตั้งบูชา
บูชาครับ
จีนแท้ไม่บูชาครับ
ครับเป็นเครื่องประดับเสริม
นะ ในสิงคโปร์ก็ไม่บูชาเราก็ถามว่าแล้วทำไมเอ๊ะเขาไม่บูชาล่ะ เขาบอกสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของบูชา
ครับ
เป็นแค่ของประดับฮวงจุ้ยเพื่อความเฮง
ครับ
นะเพื่อความเฮงเท่านั้น มันนับถือคนละแบบนะมันนับถือคนละแบบตุ๊กตาเหล่านี้เช่นกันนะ
ครับ ครับ
ต่างชาติที่เขาไปอ่ะเขาก็เอาไปตั้งในตำแหน่งมงคลตามความเชื่อและตามศาสตร์ของบ้านเมืองเขา
อุ้ยถ้าไปของไทยนี่ประดับ
นะ
<laughs> ไว้พวงมาลัยเลย
ถ้าคนไทยมีน้ำเขียวน้ำแดงเลยอันดับแรก
ได้เลย
นะน้ำเขียวน้ำแดงมาก่อนแล้ว
อุ้ย
แรงเลย
ถ้าเป็นหมีหรือเป็นอะไรนี่อาจจะเป็นอะไรอีกโอ้โหต้องไปดูละครเรื่องนั้นเลยว่าชอบกินอะไร
ใช่
ครับ
ของไทยเราชอบเซ่นไหว้
ครับผม
นะเราชอบเซ่นไหว้นะมันก็ไม่ผิดหรอกทำแล้วสบายใจทำไปเถอะไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นแหละ
ครับ ครับ
นะเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนี่
ครับ
เราเซ่นไหว้ของเราก็ไม่ได้ไปเอาเงินใครมาซื้อนะเราก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร
อาจารย์เห็นเคยต้องเรียกรูปเรียกนามให้เขา
ใช่ใช่
ครับ
นะก็เรียกสูตรเรียกนามเรียกอาการ32เหมือนกันนะ
ครับผม
ทำคล้ายๆเราปลุกเสกกุมารทองนี่แหละ
ครับ
ทำเหมือนกันนะ แต่มันจะไปอุบัติเป็นอะไรเราก็ไม่รู้หรอกแล้วแต่นะแล้วแต่จริงๆเราก็เน้นปลุกอักขระเรียกยันนั่นเอง
ครับ ครับผม
ปลุกอักขระเรียกยันต่างๆที่เราลงไปนี่แหละว่ามียันอะไรบ้างแล้วก็ ว่าครอบคลุมไปเลย
ครับ
นะทางเมตตามหานิยมทางคุ้มครองทางอะไรต่ออะไร
การภัยคุ้มครอง ครอบจักรวาลไปเลย
ครอบจักรวาลไปเลยนะแม้กระทั่งเรื่องของซื้อง่ายขายคล่องซื้อง่ายขายดีโชคลาภแล้วก็ว่างเราไปอะนะมันจะขลังไม่ขลังก็ไม่รู้มันจะขลังได้แค่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ ครับ
นะแต่ว่าเราทำของเราให้เต็มสูตรก็แล้วกัน
ครับ
นะเพราะของเรานี่มันไปรับรองกันไม่ได้หรอกนะ
ครับ
เดี๋ยวไปรับรองกันเดี๋ยวมันจะเป็นการโกหกกันนะ
ครับ
<coughs> เพราะว่า คนเรานะ่ะมันจะ <coughs> ดีหรือจะชั่วนะ มันจะรวยหรือจะจนน่ะมันก็อยู่ที่หนึ่งนะบุญวาสนาบารมีของแต่ละคน
ครับ
สองการปฏิบัติตนนะอุปนิสัยและสันดานของแต่ละท่านแต่ละคน
ครับ
แล้วก็โอกาสนะโอกาสด้วยนะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องประกอบกันนะมันจะต้องประกอบกัน
ครับ
ถ้าเราทำในสิ่งที่ดีนะมันก็ดี
ครับ
ถ้าเราทำในสิ่งที่ไม่ดีแล้วจะให้มันดีได้ยังไงนะ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็แล้วแต่ใครจะคิดนะแล้วแต่มุมมองของใครก็แล้วกันนะแล้วแต่มุมมองของใคร
อาจารย์ครับวัตถุมงคลของสำนักที่ไปต่างประเทศโดยเฉพาะเลยมีหลายอย่าง
มีเยอะมาก
ครับ
เอาเป็นว่าวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังของสำนักเรานะตั้งแต่เริ่มสร้างมาจนถึงปัจจุบัน ที่ไปต่างประเทศ 95%
อ๋อไปต่างประเทศ 95%
95%
ครับ
5% อยู่ในประเทศไทย
ครับ
นะ 5% อยู่ในประเทศไทยเพราะว่าตั้งแต่ปี
วัตถุ
2538 39 มานะ
ครับ
ก็ออกต่างประเทศอยู่เรื่อยๆตลอดมา
ครับ
จากประเทศหนึ่งก็กลายเป็น2 3 4 5 ไป
ครับ
มันกระจายไปเรื่อยๆนะกระจายไปเรื่อยๆยิ่งสื่อโซเชียลมีแบบนี้มันก็ยิ่งกว้างไกลกันไปใหญ่
ครับ ง่ายขึ้น
มันง่ายขึ้นเยอะ
ครับ
สมัยก่อนมันอาศัยปากต่อปากนะ
ต้องเดินทางมาถึงสำนัก
ใช่อาศัยปากต่อปาก
ครับ
บอกกันต่อๆไปเขาก็เดินทางมา
ครับ
เดินทางมาก็มาดูว่าจะมาเอาอะไรกันบ้าง
ครับ
นะก็ที่เอาไปจำหน่ายก็มีที่เอาไปใช้เองก็มีนะแล้วแต่
ครับ
ปัจจุบันพอโลกโซเชียลนี่ไม่ค่อยเดินทางกันแล้ว สั่งกันทางโซเชียลทางออนไลน์นะทางโทรศัพท์ส่งไปให้ มันก็สะดวกในอีกอย่างนึงนะ ถ้าหากว่าไม่มีโซเชียลนี่ตั้งแต่โควิดเข้ามานี่น่ากลัวอดตายเหมือนกัน นะ
ครับผม
ยังดีนะโควิดเข้ามา2 ปีนี่เดินทางกันไม่ได้เขาก็มาไม่ได้เราก็ไปไม่ได้แต่ว่า
ซื้อขายกันได้
เรายังซื้อขายกันได้นะ
ครับ
และโดยเฉพาะโลกยุคปัจจุบันนะ โลกยุคปัจจุบันเนี่ย <coughs> ถ้าใครคิดจะทำมาหากินจะค้าขายจะอะไรเนี่ยอย่าไปลงทุนเปิดร้านอะไรอย่าไปทำ ค้าขายในโทรศัพท์เครื่องเดียวนี่แหละ นะ
ขายจากทุ่งนายังได้เลย
ใช่
ครับ
โทรศัพท์เครื่องเดียวนี่ค้าขายเลี้ยงตัวได้เลยนะ
ครับ
อย่าไปลงทุนจะต้องไปปลูกร้านสร้างร้านหรือจะต้องไปเช่าเขาต้องไปตกแต่งโน่นนี่นั่นเอาทุนไปทิ้งไม่รู้เท่าไหร่นะไอ้ทุนที่จะเอาไปทิ้งนั่นแหละเอามาเป็นทุนในการที่จะซื้อสินค้าขายแล้วก็ขายในโซเชียล
ครับ
เขาซื้อเราก็ส่งให้เขาซื้อเราก็ส่งให้เท่านี้แหละจบนะ บางคนนี่ยังคิดที่จะลงทุนที่จะไปเปิดกิจการโน่นนี่นั่นกันอยู่ซึ่ง มันคนละยุคแล้วนะมันคนละยุคกันแล้วโลกมันพัฒนาก้าวกระโดดพัฒนามากแล้ว ถ้ายังไปคิดอย่างนั้นอยู่เนี่ยโอ้โหมันจะไปไม่รอดนะมันจะไปไม่รอดและโดยเฉพาะตั้งแต่โควิดเข้ามาเนี่ยเราถูกกักตัวกัน เรากักตัวเองกันนะ ปัจจุบันเนี่ยจนกระทั่ง <coughs> เรานี่ติดบ้านแล้ว นะ
ไม่อยากไปไหนแล้ว
ไม่อยากออกไปไหนกัน นะข้อที่หนึ่งคือมันชินแล้วแหละอยู่บ้านจนชินไม่อยากออกไปไหนถ้าไม่จำเป็น แล้วข้อที่สองสภาวะโลกร้อนนะมันร้อนขึ้น เมื่อมันร้อนขึ้นแล้วเราอยู่ที่เย็นมาตลอดยาวนานจนจะ2 ปีเต็มอยู่แล้วเนี่ยเราก็ไม่อยากไปกระทบร้อน
ปิด ครับ
ออกไปนิดๆหน่อยๆไม่อยากไปแล้วกลับบ้านดีกว่าเข้าบ้านดีกว่า
ครับ
ฉะนั้นทุกอย่างออนไลน์ดีที่สุด
ครับ
แม้กระทั่งข้าวปลาอาหารนะถ้าใครมีฝีมือทางอาหารนะถ้าจะเปิดร้านเปิดร้านเล็กๆอย่าไปเปิดร้านใหญ่
ครับ
เน้นทำให้สะอาดให้อร่อยราคาไม่แพงแล้วก็เน้นส่ง สะดวกคือส่ง
ครับ
นะจัดส่งเขาเลยถ้าคุณไปเปิดร้านใหญ่นะคุณจะเจ๊งระเนระนาดกันแล้วกันนะเพราะคนไม่ค่อยออกไปแล้วยิ่งยุคนี้คนไม่มีตังค์ด้วยไปกันใหญ่เลยนะ
ครับ
ทุกคนประหยัดนะทุกคนประหยัด แล้วแม้กระทั่งวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังต่างๆนี้นะโดยสำหรับคนไทยเรานะ เราก็ขอแนะนำเลยว่าวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังต่างๆคือสินค้าฟุ่มเฟือยนะ เป็นเพียงสินค้าฟุ่มเฟือยเท่านั้นนะถ้าหากว่า เรายังไม่พร้อมเนี่ยอย่าเพิ่งเช่าอย่าเพิ่งซื้ออย่าเพิ่งหา
ครับ
เก็บสตังค์เราเอาไว้ใช้นะเอาไว้ใช้สำหรับปากท้องเราเองสมาชิกในครอบครัวของเราเราจะต้องกินทุกวันไหนจะค่าน้ำไหนจะค่าไฟนะไหนจะค่าโทรศัพท์โน่นนี่นั่นนะเงินทุกบาททุกสตางค์จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับตัวเราและครอบครัวของเรานะฉะนั้นเรื่องของวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังเนี่ยถ้าไม่จำเป็นเราก็อย่าเพิ่งเช่านะเอาไว้ให้พร้อมแล้วค่อยเอาและโดยเฉพาะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ
นะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะมันจะขลังจริงมันจะช่วยได้จริงหรือไม่มันก็รับรองไม่ได้นะไม่สามารถจะรับรองได้หรอกนะบางทีไปใช้ก็เห็นผลบางคนเอาไปใช้ก็ไม่เห็นผลเหมือนกันนะไม่ว่าของใครของสำนักเราก็เช่นกันนะไม่ได้เห็นผล 100% หรอกนะขอพูดตามตรงเลยบางคนเขาก็เห็นผลบางคนเขาก็ไม่เห็นผล ฉะนั้นนะใจรักจริงอยากได้จริงค่อยเช่านะตัดสินใจก่อนไม่ว่าจะเช่าอะไรไม่ว่าจะบูชาอะไรนะ
ครับ อาจารย์ครับเดี๋ยวเราจะเริ่มพิธีตั้งแต่เจิมเลยเจิมหน้าผากสักสี่ห้าตนแล้วก็
ก็ ทุกตัวนะเราก็จะทำการเจิมเพื่อความเป็น
ครับ สี่ห้าต้องเรียกเป็นตัวนะครับ
สิริมงคลเป็นตัวคนเป็นตุ๊กตานะ
ครับผม
ว่าอาโอสีวังอาจุตังปะหังจุติโลไกทางอธิระสังขังจุติจุติมาอาโอสีวังอาจุตังปะหังจุติโลไกทางอธิระสังขังจุติจุติมาอาโอสีวังอาจุตังพระอรหังจุติโลไกทางอธิระสังขังจุติจุติมาอาโอสีวังอาจุตังพระอรหังจุติ โลกาอีทางอธิระสังขังจุติจุติ มาอาอุสีวังอาจุตังพระอรหังจุติโลกอิทังอธิระสังขังจุติจุติมาอาอุสีวังอาจุตังพระอรหังจุติ คือจริงๆเราตุ๊กตานี่เราเสกไว้หมดแล้วแหละ
ครับผม
วันนั้นเราได้จับปลุกเสกไว้แล้ว
ครับ
นะวันนี้ก็คือเอามาถ่ายรูปแล้วก็เสก ฟิล์มวิดีโอ
เอาใจลูกค้าอีกทีหนึ่ง
เพื่อ ให้ลูกค้าเขาเห็นว่าเราทำให้จริง
ครับ
มาอาอุสีวังอาจุตังพระอรหังจุติโลกอิทังอธิระสังขังจุติจุติมาอาอุสีวังอาจุตังพระอรหังจุติโลกาอีทังอธิระสังขังจุติจุติมาอาอุสีวังอาจุตังพระอรหังจุติ
อาจารย์ครับเราจะต้องเสกอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
มาอาอุสีวังอาจุตังพระอรหังจุติ เดี๋ยว เสกนี่เราเอาทีเดียวนะ
ครับ
เดี๋ยวให้
โอเค
เอาโทรศัพท์เครื่องน้องไป เดี๋ยวผมต้องนั่งตรงโน้นนะ
ครับ
ตรงนี้ไม่นานหรอก
ครับ
เสกไม่นานหรอก โอมปลุกปลุกกูจะปลุกลูกพระนามพระเลขยันคาถากูจะปลุกเขี้ยวและปลุกงาครูพระฤาษีอุณรุตเถระประสิทธิให้แก่กูพุทธังสรติธัมมังสรติสังฆังสรติอาปามะจุปะทีมสังอังคุสังวิทาปุกยปะอะสังวิตุโรปุสะภุพะ โอมปู่เจ้าฤาษีผู้มีฤทธีพระศรีตาไฟขอจงทอดดวงใจใจสถิตติดลูกกุมารทองกุมาระจุติกุมารีโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นกุมารทองขนองฤทธิ์จิเจรุนิจิตตังเจตติกังกายะรูปังนิมิตตังกุมาโรวากุมารีเจ้าเอ๋ยอาคัตเฉยยะ อาคัตชาหิเอหิเอหินะมะพะทะนะมามีมามหาลาภาอิติพุทธัสสะสุวรรณังวารัชตังวามะนีวาทะนังวาพีชังวาอัตถังวาปัตถังวาเอหิเอหิอาคัตเฉยยะอิติมีมานะมามิหังปิโยเทวามนุสสนังปิโยพระมานะมุตตะโมปิโยนาคะสุปันนานังปินินทรียังนะมามิหังสุกิติมาสุภาจโรสุศีละวาสุปากะโตยัตตะสิมาวะเจติโรเกสะโลวาอสัมภิโตโอมมะอะอุนะโมพุทธายาสังสุมังโอมมะอะอุนะโมพุทธายาสังสุมังโอมมะอะอุนะโมพุทธายะสังสุมังโสทายะอิติภควานะปริสุทโธกูจะพลิกโมให้เป็นนะ
ครับสำหรับพิธีหรือความหมายของ แบกดิกคืออะไรแค่นี้ครับสวัสดีครับ